ยายเสียครับวันนี้เราจะพี่เอกจะพาไปเที่ยว
ขึ้นเขาครับ
ขึ้นเขาอะไรนะ
ขึ้นเขาวัดเขาพระ
วัดเขาพระนะครับ
ครับผมอำเภออู่ทองครับ
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ถ่ายไหมครับตอนนี้กำลังจะขึ้นแล้วครับ
ครับ เห็นนะครับ ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆขึ้นไม่ได้นะครับ
ต้องเข้าเกียร์หนึ่งฮะส่งตัวเลยครับ
โอเคหนึ่งครับโอเคหนึ่ง นี่เราใช้รถฟอร์ดนะครับฟอร์ด เกียร์ธรรมดานะครับ ฟังดูความแรงของรถนะครับ เอกควายสุพรรณนะครับพาขึ้นเขาพระ อำเภออู่ทองนะครับ นี่ต้องกดใส่เกียร์หนึ่งนะครับ มองดูความชันไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า
<laughs>
เจอความจริงในชันมากนะครับ
ส่งตัวอย่างเดียว
ต้องส่งอย่างเดียวนะครับ นี่ครับถึงมาแล้วครับถึงแล้วครับ
ข้างหน้าเป็นหน้าผากสลักพระใหญ่
หน้าผาที่วัดเขาสลักนะครับที่เราเคยไปมาครั้งหนึ่ง
อ๋อเคยใช่ไหม
เคย
เอาลองชมแป๊บ
พี่ ไปชมแป๊บหนึ่งนะครับ
นู่น
พี่น้องครับ
ไปยืนตรงนู้น
นี่มี นี่ครับพี่เอกควายสุพรรณพาเที่ยวแล้วก็เพื่อนๆ กลุ่มส่วนกลุ่มอะไรต่างๆนะครับมีเยอะเยอะเลยครับ เดี๋ยวมาชมวิวแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ
ต้องทำวิดีโอนะ
ต้องกำวิดีโอต้องทำวิดีโอนะครับไว้เป็นหลักฐานว่าเราเคยมา อันนี้ก็
พ่อรอห้า
หลวงพ่อเราห้านะครับศาลเจ้านี่หนึ่งครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราจะมา
นี่มานี่ครับ
เขาสลัก ดูวิวนะครับโอ้โหวิวสวยมากนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่ง unseen นะครับ unseen ของ
อันนี้เอาหน้าผาแกะสลักพระใหญ่
นะครับ
เดี๋ยวจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ครับใช่ครับ
ไอแลนด์มาร์คของสุพรรณบุรี
ที่เรา
แดดย้อนหน่อย
เห็นครับเห็น
นี่
โอ้วิวสวยมากเลยครับตรงนี้นะครับดูพระอาทิตย์
ต้องมาเย็นๆครับจะสวย
เอ้ยตรงนั้นเป็นอะไรเป็น
สุสานครับ
สุสาน
สุสาน
ของใครครับพี่เอก
สุสานคนจีนเนี่ยครับ
โอ้โหนี่หลายสิบไร่เลยครับเป็นร้อยไร่เลยมั้งนี่
ผมเคยเข้าไปเก็บสะเดาแล้วมันมืดไง6
โอ้
โมงต้องรีบออกมาแล้วน่ากลัว
โห น่ากลัวเลยครับเสียวมากเลยนะพี่เอกโอ้โห
เออมัน มีต้นสะเดาอยู่ตรงนี้
โอ้โหดูดิครับพี่น้องครับ
กลัว
นู่นวัดเขาสลัก ตรงนู้นสวยมากเดี๋ยวก็เป็น แหล่งท่องเที่ยวใหม่ ไป
เข้าไปดู นี่ครับเข้าไปดูไอ้นี่ครับ รอยอารยธรรมอู่ทอง
เหรอ
เฟซอะ Google
ใช่ใช่ใช่ เข้าไปใน Google นะครับรอยอารยธรรมอู่ทอง
อ่า
นี่ครับวัด ตรงนี้ก็เป็นวัดเขาพระนะครับศรีสันเพชรยารามนะครับยารามนะครับอู้สวยมากครับพี่น้องครับขึ้นมาข้างบน
อ่า
สวยครับสวยครับสวยครับโอ้โหมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว
อ่ะเดี๋ยวผมพาโมดเดี๋ยวพาไปข้างหน้า
ชม นะฮะ
ได้เลยพี่
โอเคโอเค
ให้แก
จัดไปเลยพี่แอด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ
คนกรุงเทพ
เดี๋ยวมาเที่ยวเมืองอู่ทองครับตรงนี้นะครับเป็น ประวัติศาสตร์ นะครับ อดีตเคยผ่านมานะครับที่ปกปักปกป้อง รักษาอธิปไตยของประเทศไทยของเราพวกเรานะครับ
แอด
นี่แหละครับเมืองอู่ทอง
เดินรอบไหม
โอ
เดิน้รอบ
ย โอ้นี่ครับ เป็นปราสาทเนาะไม่ใช่โบสถ์เนาะเป็นปราสาทปะ
มันเป็นไอ้เนี่ย
เป็นอะไรพี่
เป็น รอยพระธาตุ
โอ้เป็นมีรอยพระธาตุนะครับที่ทำครอบกันไว้
เนี่ย
นี่ครับต้องให้เจ้าถิ่นนะครับ
เข้า
โอ้รอยพระธาตุนะครับโอ้ เดี๋ยวไปถอดรองเท้าไม่เป็นไร
แม่ขึ้นได้ขึ้นได้ ลองดูง่ายเฉย
พี่ถอดรองเท้าพี่ถ่ายแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอาไปถ่ายนะฮะเดี๋ยวให้พี่เอกแต่ผมใส่รองเท้าบูทถ่ายไม่ขนาดนั้น ถ่ายดูรอยพระธาตุนะครับพี่เอกภาพไปเลยพี่เอกดูไป
อันนี้รอย พระธาตุนะครับ ดั้งเดิมของวัดเขาพระนะฮะ ตรงนี้จะเป็นยอดบันดกนะฮะที่ คุม รอยพระพุทธบาทนะฮะ จะ บนยอดเขานะฮะ
ตรงนี้อาจจะเป็น พระธาตุเมืองอู่ทองใช่ไหม
อืมใช่ใช่
เนาะน่าใช่เนาะตรงนี้เนาะที่
ใช่
เป็นอดีตการที่
อ่าอ่ารุ่นแรกๆรุ่นเก่า
ใช่ใช่
ๆอ่ะ
ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับพี่น้องครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับนี่ครับมีนักท่องเที่ยวนะครับ
มาแอดมา
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ถือกล้องให้
เออ
แล้วแต่ถ่ายรูปถ่ายได้ครับถ่ายได้
นี่ นะ สวัสดีครับพี่น้องถ่ายรูปเลยครับเอาถ่ายรูปกัน
ของคาราบาว
ไม่ได้บังคับนะครับพี่น้องยกมือเลย
ยกมือนะ ได้ดีๆ
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจะร้องไห้เปล่า สุดยอดเก่งมากเก่งมาก
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวไปชมเมืองอู่ทองแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
เมื่อกี้ถ้าเราขึ้นมามันก็จะเป็นบันไดแค่
นะ โอ้เป็นบันไดทางขึ้น
มันจะเดินเหนื่อยมาก
แต่พวกผมมาทางลัดนะครับ
ลงไปลงไป
โอ้โห
ขึ้นมาก็ด้านหลังจะเป็นเนินสูงหน่อย
สวยงามมากครับสวยงามมากครับ
อันนี้ <laughs> ถ้าเป็นบันไดก็ขึ้นเหนื่อยนี่ครับถนนเส้นตรงของอู่ทอง
รถเก๋งนะครับรถเก๋งต้องขึ้นมาบันไดนะครับพี่น้องครับ ต้องใช้รถฟูลวินขึ้นมา แล้วก็ เป็นคนในพื้นที่นะครับที่จะบอกมาเที่ยวกันได้นะครับ
ระวังหล่นระวังหล่น
โอ้มีน้องๆนักศึกษามา
เดินได้ลูก
น้องได้ไหมครับ ที่มาแห่นาคนะครับแห่นาค ลูกชายคุณก้อยกับพี่เอกนะครับ เมื่อเช้านี้ อันนี้เราก็มาให้ชมเมืองอู่ทองนะครับพี่น้องครับ
เออ
โอ้ยสวยงามมากครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมานะฮะที่มาอำเภออู่ทองครับมาชมได้ครับวัดเขาพระนะ ก็คือ สังเกตก็คือ จะมีองค์พระธาตุนะครับอยู่บนยอดเขานะ มองได้เลยมองมาตรง
ใช่ครับนะครับ มาจากหอนาฬิกานะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับ หอนาฬิกาเมืองอู่ทองครับ โอ้อันนี้ไม่ใช่ฝุ่น 2.5 นะครับแต่เป็น
ๆไม่ใช่ไม่ใช่
ไอหมอกนะครับ
เดี๋ยวจะเย็นแล้วเนี่ยเริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็น
ความหนาวครับ พี่น้องครับแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับวัดอะไรนะพี่เอก
วัดเขาพระ
วัดเขาพระนะครับ
อ่า
เมืองอู่ทองนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาชมความงามของ ที่ทำสร้างครอบกับรอยพระพุทธบาทเนาะพี่เอกเนาะ โอเคครับพี่น้องครับนี่ครับมีสระบัวด้วยครับบนภูเขานะครับพี่น้องครับผมแอดอุดมสุขกับพี่โชก็ ขอรายงานแค่นี้นะครับพี่น้องมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ